การพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เพื่อการเป็นองค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืน โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ การให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นการหล่อหลอมวางรูปแบบให้แก่อนุชน ทั้งทางความรู้ ความสามารถ ทั้งทางจิตวิญญาณ ผู้มีหน้าที่ให้การศึกษาทุกตำแหน่งหน้าที่ จึงมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง ในการสร้างพลเมืองที่ดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หน้าที่ของครูนั้นเป็นหน้าที่ที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะเป็นการปลูกฝังความรู้ ความคิด และจิตใจให้แก่เยาวชน เพื่อที่จะได้เติบโตขึ้นไปเป็นพลเมืองที่ดี และมีประสิทธิภาพของประเทศชาติในการข้างหน้า ผู้เป็นครูจึงจัดได้ว่าเป็นผู้มีบทบาทอย่างสำคัญในการสร้างสรรค์บันดาลอนาคตของชาติบ้านเมือง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา พร้อมทั้งผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้น้อมนำพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่การเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอจิตสาธารณะ โครงการโรงเรียน Eco School โครงการองค์กรคุณธรรม โครงการโพธิสัตว์น้อยหนูขอพ่อแม่เลิกเหล้า โครงการโรงเรียนคำพ่อสอน โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รวมทั้งมีการจัดรูปแบบการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning นอกจากนี้ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้เข้าร่วมกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ จากการดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน คณะครู ผู้บริหาร และสถานศึกษา เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับ ดังต่อไปนี้ โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ผ่านการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ได้รับการคัดเลือกให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ได้รับรางวัลคุณธรรมอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทชุมชน องค์กร จากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน คัดเลือกโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำความดีเริ่มได้ที่ใจเรา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ได้รับการประกาศเกียรติคุณ โครงการสนับสนุนลดก๊าซเรือนกระจก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียน Eco School ระดับต้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรมส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ สาม กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอจิตสาธารณะ จากชมรมบัณฑิตวดี ได้รับการคัดเลือกเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติที่ดี Best Practice การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับดีเลิศ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จและเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการเรียนรู้ Active Learning ร่วมกับภาคีเครือข่าย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นที่ ห้า จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน ได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอนในกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า และได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประเภทผู้สนับสนุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูโรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน จากมูลนิธิครูดีของแผ่นดิน จำนวน สิบสาม คน ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ จำนวน สอง คน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปด คน ได้รับเกียรติบัตรครูแกนนำ โครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ในโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า จำนวน สอง คน และได้รับเกียรติบัตรในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ในกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า จำนวน สิบห้า คน ได้รับเกียรติบัตรการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคำพ่อสอน ในกิจกรรมโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน และได้รับรางวัลยุวชนคนคุณธรรม ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด โครงการประกวดหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลผลงานที่มีผลปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบ โอเบก Content Center จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ นักเรียนโรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ได้รับรางวัลเด็กดีของแผ่นดิน จำนวน สิบหก คน นักเรียนได้รับเกียรติบัตรการส่งโครงงานขยะแปลงร่าง สร้างคุณธรรม ตามโครงงานคุณธรรม ปณิธานความดี ทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา จำนวน สิบ คน ได้รับรางวัลนโยบายที่ ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษารอบด้าน ตัวอย่างที่ดี มีค่ามากกว่าคำสอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต สี่ วัดใหม่ แดนสร้าง การศึกษา ภูมิเจริญ นี้มา ร่วมก่อ ถิ่นสร้าง คุณธรรม วิชาการ ไปท้อ คนดี รู้เพียงพอ คุณค่างาม โรงเรียนวัดใหม่ภูมิเจริญ ถิ่นสร้างคนดี